อ่าเดี๋ยวพามาดูน้องหมา นี่ โตแล้วโตแล้ว อันนี้ไอโกไอโก อันนี้ไอ มะ ตัวตัวเล็กที่สุดตัวเล็กที่สุดไอโกนี่น่าตัวใหญ่สุดละ นี่ นี่ลูกวัวไหมเนี่ย <laughs> แล้วก็อันนี้อีกตัวคล้ายๆกันนะครับสองตัวนี้ สวยสวย มันหมูเลยอ่ะแดงๆแต่ลืมตาหมดละ นี่มองกล้องหน่อยเร็ว อันนี้ก็อีอ้วน อีกตัวหนึ่ง อ้วนแล้วก็ขี้บ่น บ่นจริงตัวเนี้ย อืมโตแล้ว ผู้หญิงห้านะครับทั้งหมดเจ็ดตัวผู้หญิงห้าผู้ชายสองอันนี้ก็ อีกตัวนึงผู้ชาย อ้วนเหมือนกันแต่ไม่ค่อยเท่าไหร่ เริ่มโตละเดี๋ยวทำที่ข้างหลังนู่นหน่อยไม่รู้มองเห็นไหม ข้างหลังนู่นให้ น้องๆอยู่ละเดี๋ยวเราน้องๆโตกว่านี้ก่อน ไปเข้าไปเข้าไป ไม่ต้องออกมาละ เข้าไป เข้าไปในกล่อง จริงเมื่อก่อนในกล่องกลับด้านนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเริ่มฉี่มันเสียวมันก็เลยกลับไปด้านหนึ่งไม่อยากให้มันออกไปมันอยู่ใกล้ถนนเลย โตแล้วโตแล้ว เหมือนจะหิวแล้วเนี่ย ไปไหนกัน จะไปไหนกัน หืม จะไปไหนกันเอ่ย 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 หืม จะไปไหนกันไอ้โกพาน้องๆกลับเข้าไป ไป โกนี่พี่พี่ใหญ่สุดแล้วนะฮะตัวโตสุดละ มันน่าจะหิวแล้ว แม่มันไม่รู้ไปไหนละ จี้ จี้มานี่มาจี้จี้จี้ จี้มา เดี๋ยวเรียกแม่มันมา มันออกมาไม่ต้องออก อยู่ข้างใน จี้ มานี่มานี่เร็วๆจี้ จี้จี้จี้ ไม่ต้องออกมา อยากเล่นแล้ว ยิ่งโต นั่นออกอีกแล้ว ออกอีกแล้วออกอีกแล้ว ดื้อนี่ห้ามดีห้ามน้อง ห้ามน้องไว้แล้วก็ ตัวเองก็ออกไม่ใช่ละ ไปเข้าไปเข้าไป อันนี้อันนี้แม่มันนะฮะชื่อจี้ มองกล้องไม่เคยเห็นกล้องอะฮะ มาจี้มา ไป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  ลุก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 เดี๋ยวพาไป ทำแม่ไปให้นมกัน มาละมาละมาจี้ โอเค แม่มันมาละ อันนี้หมาบนดอยนะฮะเลี้ยงกันอย่างนี้แหละครับ ถูกใจยังไงก็ขออภัยด้วย แต่ก็ดูแลดีนะครับ ให้กินทุกอย่าง ที่ให้ได้เนาะ ดูแลเต็มที่ อ้วนขนาดนี้แล้วเนี่ย ที่เห็นขาวๆเหมือนตัวแม่คือแป้งนะครับแป้งกัน โอ้ยแย่งกันใหญ่เลย โอ้ยไอ้โกให้น้องกินกันไอ้โก โกนี่ตัวใหญ่เกินนะแจ้งมันไปนี่น้องมันไม่ได้กินละ นี่ แต่น้องหมานี่ยังกินไม่เยอะนะครับแป๊บเดียวก็อิ่มละ ไม่นานไม่นาน โอ้แย่งกันใหญ่แย่งกันใหญ่ เนี่ยอันนี้ขี้บ่นไอ้ไอ้ไอ้อ้วนขี้บ่น อ้วนขี้บ่น อ่ะอ้วนต้องอยู่ฝั่งนี้อ้วนข้างล่างมีอันนึงอ้วน อ้วนอยู่ตรงนี้ อ้วนอ้วนไปไหนเนี่ย ไปแย่งกันตรงนู้นทำไม ตรงนี้ก็มี เออ เนี่ยเออแม่มัน หาที่ให้ละ ดูแย่งกันดูแย่งกันดูดูดูไอ้โกดูไอ้โก ดูไอ้โกโอ้โห ตัวมันใหญ่มันแย่งน้องไม่สนใจเลยดิ นี่มีตัวหนึ่งข้างล่างด้วย ร้องกันใหญ่เลยร้องกันใหญ่เลย เนี่ยเห็นไหม นี่น้องมันก็ไม่ได้กินแล้วเอ้ย ไอ้น้องมันยังได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไอ้อ้วนออกมาก่อน ไอ้อ้วนกินอันนี้พอ อ้วนอันนี้ อ้วนอันบนนี้ อ้วนบนนี้ เออ แล้วก็โกข้างล่างแล้วให้น้องกิน ข้างบน ระหว่างที่แม่ให้นมแม่มันก็จะอย่างนี้นะฮะทำความสะอาดไปให้ น้องหมาฉี่อะไรประมาณนี้ฮะ นี่ ดูดนมกันใหญ่ ดูดนมกันใหญ่ แม่ก็กินฉี่พวกมึงเนี่ยละ <laughs> ดูดนมกันใหญ่เลยเดี๋ยวเรามาดูอีกทีตอน กินนมเสร็จนะฮะ แป๊บเดียวก็อิ่มละนี่ เสร็จแล้วครับอิ่มเรียบร้อยนอนปิ้นจะลิ้นกันเลยทีเดียว อิ่มละสบายใจละนอนได้ละ <laughs> หลับหูหลับตากันละ กินอิ่มนอนหลับสบาย ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วน ไอ้อ้วนไอ้อ้วน ไอ้ลูกวัวไอ้ลูกวัว ไอ้โก ต้องให้โกดูแลน้องนะฮะ เอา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 กูหิวกูยังไม่อิ่มกูยังไม่อิ่ม อืม ไอ้นี่เขาหลับสบายเลยไอ้เนี่ย ตัวผู้อีกตัว อะไรครับโก ผมมีอะไรครับแน่ยิ้มเงี้ย เงี้ย เงี้ย ไอ้อ้วนไอ้อ้วนอิ่มแล้วอ้วนไม่บ่นละ อันนี้ไอ้ตัวตัวนี้ก็สวยนะครับตัวนี้ อะไรโก เอาเอา เอาเอาบ่น อะไรบ่นอะไรกัน บ่นอะไร บ่นอะไร ไอ้โกนี่บ่นเยอะจริงโกฮะ <laughs> อันนี้ก็ง่วงกูจะหลับอย่างเดียวเลย อ้ำอ้ำกูหิวกูหิว อะไรโก โกนี่บ่นเยอะจริงโก โกบ่นอะไร มองกล้องสิ บ่นอะไร โอเคเดี๋ยวจะให้น้องๆพักผ่อนละเดี๋ยวเรามาดูกันอีกที อี พี ต่อไปนะครับ จะติดตามชีวิตของน้องๆดู ว่าโตมาจะไปอยู่ไหนกันบ้างใครจะรับไปเลี้ยงบ้าง นะครับ อืมบ่นบ่น บ่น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 